สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับผม knboymc ครับเช่นเคยใน minecraft เอาชีวิตรอด สำหรับวันนี้ครับ เรามาอยู่ที่ swapland นะครับ จากครั้งก่อนที่เราได้ไปทำการไปบุกป่าใหม่ใช่ไหมครับชื่อว่าอะไรนะ อะไร garden นะ เพลการ์เด้นนะครับ วันนี้เราก็จะมา ที่ biome swamp นะครับเพื่อที่จะหา slime นะครับหา slime นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกด้วย <gasps> ก็ตกมากเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มหา slime เลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะในวันพระจันทร์เอา แย่แล้วพระจันทร์หาย <laughs> ฝนตกอ่ะแล้ว slime จะเกิดไหมเนี่ย โอ้ย แย่ละslime จะเกิดให้ผมไหมเนี่ย ตายแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมต้องมองดีๆนะนี่ คือขออย่างเดียว จะเจอ creeper เลย ขอร้อง พื้นที่ยังเล็กๆอยู่นะ เป็นว่าเดี๋ยวผมขอบินออกไปไกลๆนิดนึงเนาะ เผื่อมันจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นฝนตก แต่ตกมากเลยเนาะ คือผมเพิ่งไปทำเครื่องใหม่ มันก็เลยแบบ เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันแม่มดดีวะ นี่มันบ้านแม่มดนี่นะ เฮ้ย นะ โอ้ my gosh มีแม่มดด้วย โอ้ my god เดี๋ยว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  เอ้ย ขึ้นสิครับ ขึ้นสิครับ ไอ้ยา โอ้ยอย่าพิษโอ้ย เย่ละ เฮ้ยเจอสลาม ผมเจอสลามผมเก็บสลามโอ้ เก็บสลามก่อนขอสลามก่อนไม่ได้ไม่ได้ นะ คือตอนนี้ผมต้องการสลามอย่างมาก โอ้ยเวรกรรมเวรกรรม นะมันอยู่ในเลยตรง เถาวัลย์เราพี่ อยู่ตรงเถาวัลย์มันก็ตีไม่ได้สิ เนี่ยนะผมขอทำยังไงดีมัน คือมันกระตุกอ่ะมันกระตุกมากเลย มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ สมมติ อ่ะเปิด ซิง ดีขึ้นไหม ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวนะ อ่ะ ถ้ามันภาพกระตุกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ คือดีเครื่องมันมีปัญหานะ แต่ตอนนี้ผมหาสนามไม่เจอเลย ถ้าในนั้นมีแมวขึ้นมาล่ะ เดี๋ยวนะผมขอหาแมวก่อน แมวที่หายาก <coughs> บินก็ไม่ขึ้น อ่ะผมไม่ใส่ปีกหรอกก็ใส่ไม่ใช่เหรอ อ่ะ ทำไมไม่ขึ้นนะ โอ้ย แปลกๆนะเครื่องเนี่ย มันแปลกๆนะ โอเค ชึบ แมวแมว ไม่มีแมวเลยเหรอ โอ้แมวไม่มี โธ่ไม่มีแมวอ่ะดูเอ้ย ตอนนี้เราได้สลามมา 14โอเคนะ ถือว่า ก็ไม่น้อยได้อยู่ แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าไม่มีรถจริงมันก็น้อยนะ ยังไงดีเนี่ย มองยากมากเลยฝนก็ตกสลามอยู่ไหนจ๊ะ สลามอยู่ไหนจ๊ะ อุ้ย มันจะพูดว่าไม่เจอ monster อื่น อันแน่ ผมก็ภาวนาได้อย่างเดียวคือให้ฝนมันหยุดตกเร็วๆ ก่อนเช้า งั้นเราจะไม่ได้อะไรเลย อ๋อ อุ้ย ผมมานู่น ไป สวัสดีครับ โอเค จริงๆถ้าเราเจอ monster ตัวอื่นเราต้องรีบฆ่านะ เพราะว่า มันจะเป็นการทำให้ slime ไม่เกิดขึ้นมาอีก นะ ถ้าเจอ monster ตัวอื่นเราก็ต้องฆ่านะ ไม่เจอเลยอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวผมขอไปไกลให้มันแบบมันรี นิดนึง มีไหมอ่ะ โอ้นู่นนู่นนู่น โอ้ย โอ้ my god เกือบตาย โอ้ เช้าแล้วด้วย จบแล้ว โอ้ มันไม่มี ที่แบบสว่างอย่างนี้อีกหรอ อ๋อ โอ้ยทำไมตอนเช้า โอ้ย อะไรเนี่ย ตอนพอตอนเช้า monster เยอะมาก ตอนมืดไม่มี monster เลย คืออะไร โห creeper เฮ้ย เฮ้ย ผมเจอสลาม โอเค ไหนเอ่ย โอ้ย จะบ้า ได้59กับชุดก็ โอเคละมั้ง อะไรล่ะ ก็โอเคละมั้งก็ได้อยู่แหละ <laughs> แต่คือเราก็ ทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ครับเพราะมันกลางวันแล้วอ่ะ หรือผมอาจจะต้องไปหาสลามช้างก็ได้นะจริงแล้ว อาจจะต้องเป็นอย่างนั้น คือสวอมที่นี่มันเป็นสวอมที่แบบ เล็กมาก และส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเนี่ย โอ้โห จะบอกว่า swampland หายากมากแต่อัน นะ ถ้าไม่ได้เกิดใกล้บ้านเนี่ยคือแบบไม่เจอ หายากมาก สเกลตกเป็นนุ่น ว่า ซึ่งตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรนะ แล้วก็คงอาจจะต้องกลับบ้าน อาจจะต้องตั้งหลักหาสวอมใหม่ นะ จ <laughs> ริงคลิปนี้มันก็ไว้ ว้ายพื้นที่มันยังไม่มีระเบิดนั่นแหละโอ้ โอเคเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำ เครื่องวงจรสักอย่างนะอีกเว็บหนึ่งแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอหาทางกลับบ้านก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องอะไรสักอย่างนะที่เกี่ยวกับไอ้ slime ball ของเรานะครับ ก่อนอื่นเราเลยนะครับ เราต้องมาทำการ craft ก่อน เราต้องใช้ทั้งหมด 4นะครับ 4บล็อก คือที่หามานี่คือแบบ หมดเกลี้ยงนะ หมดเกลี้ยงเลย นะ สิ่งที่เราต้องการต่อมาก็คือ ไหนวะ ไม่มีหรอ เราต้องคราฟเองเหรอ มีไหมอ่ะ ไม่อยากคราฟเลยอ่ะ ไม่มีจริงหรอ มันเปลืองนะ <laughs> เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ แล้ว เป็นไปได้เหรอ ไม่มี ไม่เป็นไร เอามาก็ได้เซตต้นเรามีแล้ว เดี๋ยวผมขอทิ้งขยะก่อนสิ มันขยะเยอะไปหมดเลยเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เลย ข้าวทิ้งไป ตรงทิ้งไป อะไรทิ้งดี เหล็กก็ทิ้งไปก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก บ้านเรามีเหล็กเยอะนะ อันนี้ผมตั้งใจเก็บไว้แล้ว ไม่เป็นไร เราต้องการ stick ซึ่งผมเก็บ stick ไว้นี่ไง คุณอาจจะรู้แล้วครับคืออะไร ก็คือ power rail อ่ะ power rail เรื่องไง ต่อไปที่เราต้องการก็คือ piston นะ ซึ่งเราต้องการ อยู่ไหนอะ cobblestone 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 ไหนเอ่ย ไม่มี ไอ้ยา ไม่มีเลยเหรอ ไอ้ยา ไอ้ไง โอเค piston ครับยังไงนะ ไม่ได้ครับนานมาก <laughs> ต้องการเหล็ก อ๋อ โอเค เดี๋ยวเอาเหล็กตัวนี้แหละ เอาเหล็กตัวนี้แหละ ใช่ ไปไหนล่ะ ฮะเหล็กไปไหนแล้วล่ะ ผมเก็บไว้แล้วเหรอ ผมไม่ได้โยนทิ้งไว้ให้เหรอ เดี๋ยว เอ้า โยนทิ้งจนได้แฮะ อ๋อ ให้ผมว่าโยนไปเถอะใช่ไหม เดี๋ยว ไอเนี้ยไข่โยนไปเถอะ ไอเนี้ยโยนจริง เพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการ craft piston ได้ยังไม่ได้ ไม่มีไม้ plank โอเค craft piston มาหนึ่งอัน ปัง craft เป็น sticky piston เรียบร้อย เอาก็ต่อมาที่เราต้องการใช้ก็คือ เรียกว่านะ observer observer เราต้องการเป็นอันนี้ ทั้งหมดเท่าไหร่นะ ห้าเครื่อง ใช่ไหม เอ้ย 3 เครื่องสิ น่าจะ3เครื่อง โอเค หลังจากนั้นเราต้องการเป็นหินเรียบป่ะ หินเรียบป่ะ หินเรียบป่ะ observer เอาเข้าประตูเหมือนกันเหรอ 1 อัน อ๋อ พอดีเลย โอเค ต่อไปเป็นบล็อกอะไรก็ได้ ไม้ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไฟไหม้ขึ้นมายุ่งเลยนะ รีเวอร์ เราต้องการรีเวอร์ ไม่มีรีเวอร์ รีเวอร์ 1 อัน ทายกหันษา พร้อมกับบล็อกก่อสร้างอีกสักนิดนึง โคตนกระไป อันนี้ ทิ้งไป เอาแล้วก็มีเหล็กในนั้นอยู่ว่ะ <laughs> มาหินทับเหรอ ก็ได้นะ หินใหม่ หินใหม่ เอาเดียวเลย อันนี้เดียวก่อน โอเค เดี๋ยวลองหินใหม่ดูสิ ผมว่าหินทับมันสวยนะ เอาคัดใหม่แล้วสวยนะ ให้ดูหน่อยสิ อ๋อ ยังไม่สวย ถ้าแบบนี้ยังไม่สวย ก็ดูธรรมดาไป <laughs> อ๋อ นี่แหละ โอเคเลย เอาละ เราจะไปทำการ มันจะมืดแล้ว เราจะไว้ไหนดีอ่ะ ไม่ต้องไกลมากหรอก ผมว่าแถวๆนี้ก็ได้ละ นะ หลังจากนั้นไม่ต้องสูงหรอก เพราะว่า <laughs> ขี้เกียจปีน วางไปเลย แล้วก็ วางไปเลย โอเค จากนั้นเราก็ทำการเอา slime block มา มันเครื่องอะไรเอ่ย ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะ ก็คือเครื่องปั๊มรางรถไฟนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรเยอะเลย แค่นี้เอง นะจากนั้นเมื่อเราวางรถไฟวาง อะไรนะ observer เสร็จแล้วเราก็เอา observer เนี่ยวางอีกหนึ่งตัวข้างบนนี้ observer ตรงนี้ ชึบ จะวางได้ไหมเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ มันไม่ใช่นะ วางผีเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้ย แบบนี้ วาง ไม่ใช่ ต้องหันหน้าไปทางนู้นสิ คนบอกอีก เวรเลย เวรกรรมเลย โอ้ อะไรนี่ โอเค อย่างเนี้ยถูกต้อง อันนี้วางไป ทุบออก ทุบออก เอาเป็น sticky piston มา เราทำแบบธรรมดาก่อน นะ โอเค แล้วก็เอาเป็น river ปรับ ปุ๊บ อันนี้ออก จะไปด้วยไม่เอา เอาล่ะ ทีนี้มันก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้มืดนะเหมือนกันนี้ให้มันเก็บอัตโนมัติอยู่ในกล่อง แล้วก็เอา hopper วาง เอาอะไรกำแพงกั้นนิดหน่อย แล้วก็ hopper วาง hopper วางล่าง ก็เก็บได้แล้วนะครับ ก็นี่ เปิดหนึ่งทีแล้วเนาะ เอากลับมาทันที มันก็จะทำงานได้แบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะ ได้รางคู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นบั๊กตัวหนึ่งเนาะในการปั๊มรางรถไฟนะครับ ซึ่งผมจะเอารางรถไฟไปทำอะไร คอยติดตามชมใน ตอนหน้านะครับ โอเค วันนี้เราก็ได้2อย่างแล้วเนาะ ทั้งไป swampland แล้วก็ทำเครื่องปั๊มรางรถไฟตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไป แก้คอมก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าครับในคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และกด Share เพื่อนดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ